น้องไปไหนครับ ไปที่ไหนครับ
ไปอุบลค่ะ
บนค่าโดยสารเท่าไหร่ครับ
สองใบละ31 บาท
อ๋อไปทำงานหรือเที่ยวฮะ
กลับมอ
อ๋อกับมอบนเรียนคณะอะไรหนู
ศิลปศาสตร์
อ๋อศิลป์จบเอกศิลป์ศิลปศาสตร์คณะวิชาเอก
ภาษาจีน
ภาษาจีนนี่ห่าว <laughs> นี่ห่าวนี่ห่าวที่ได้คำเดียวนี่แหละหากินได้ทั่วประเทศ น้องไปบนผมรถรอรถชานเมือง มันมีเที่ยวหนึ่งเที่ยวกี่โมงของหนูเที่ยวกี่โมง
ตี 5:38
อ๋อมาแล้ว ตี 5:38
ขบวนรถเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถ ท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวน425รับส่งโดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานีเที่ยวกำหนดเวลา 5:38 นาทีครับ มีตั๋วใช้การโดยสารเป็นที่ไว้นำสิ่งของสัมภาระท่านรอการโดยสารชานชาลาที่1ครับ
น้องฝากรายการด้วยนะครับผ้าไหมซิลสุรินทร์ไทยแลนด์ ฝากช่องด้วย YouTube ที่ทำ YouTube เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปลงคลิป <laughs> ผ้าไหมซิลผ้าไหมซิล อ่ะ ไปลงคลิปนี้เอาไปลงคลิปครับผม ก็ประมาณ2 นาที2 นาที น้องไปเที่ยวอุบล นี่ห่าวนี่ห่าว จบมาไปทำอะไรจบมาหนูไปทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไรท่องเที่ยวเป็นครูเนาะ
โรงแรมก็ได้
อ๋อ นี่ห่าวนี่ห่าว ประมาณนี้ครับน้องไปอุบล ฝากรายการแล้ว
รถเทียบชานชาลาที่ เป็นขบวนท้องถิ่นเที่ยวขึ้นขบวน 425 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีอุบลราชธานี เที่ยวกำหนดเวลา 5:38 นาทีครับ ขบวนไปการโดยสารไปที่ไว้นำสิ่งของสามารถแวะที่สถานีท่าสถานีและที่สถานี ขบวนเทียบชานชาลาที่ออกจากสถานีเยือนและจุดรับส่งผู้โดยสารสถานีพุทธศรีวงศ์จะโดยเฉพาะเป็นสถานีเดียวกัน